โจทย์ปัญหาระคนตอนที่หนึ่ง
สวัสดีค่ะน้องๆ เมื่อครั้งที่แล้ว เราได้เรียนเรื่องโจทย์การบวก การลบ การคูณ การหารกันไปแล้ว วันนี้เราจะไปสนุกกับการแก้โจทย์ปัญหาระคนกันค่ะ เอ นั่นพิมพ์ ท็อป และพ่อของท็อปอยู่ที่ไหนกันนะ เราไปดูพวกเขากันดีกว่า
ลูกประคบร้อนราคา สองร้อยหกสิบเก้า บาท ที่โกนหนวดราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท รับเงินมา หนึ่งพัน บาทนะคะ เอ จะได้รับเงินทอนเท่าไหร่นะ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ ลูกประคบร้อนราคา สองร้อยหกสิบห้า บาท ที่โกนหนวดราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ให้เงินไป หนึ่งพัน บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือจะได้รับเงินทอนเท่าไหร่ จากบาร์โมเดลนี้สามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ เริ่มจากหาราคาสินค้าทั้งหมดก่อน นั่นคือ ลูกประคบร้อนราคา สองร้อยหกสิบห้า บาท ที่โกนหนวดราคา สามร้อยเก้าสิบเก้า บาท ราคาสินค้าทั้งหมด สองร้อยหกสิบห้า บวก สามร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับ หกร้อยหกสิบสี่ บาทจากบาร์โมเดลเราสามารถหาจำนวนเงินทอนได้ดังนี้ ให้เงินไป หนึ่งพัน บาท ราคาสินค้าทั้งหมด หกร้อยหกสิบสี่ บาท จะได้รับเงินทอน หนึ่งพัน ลบด้วย หกร้อยหกสิบสี่ เท่ากับ สามร้อยสามสิบหก บาท ดังนั้นพิมพ์จะได้รับเงินทอน สามร้อยสามสิบหก บาท เมื่อได้คำตอบแล้ว เราก็ต้องตรวจสอบคำตอบโดยการหาผลต่างของจำนวนเงินที่ให้ไปกับจำนวนเงินทอน คือ หนึ่งพัน ลบด้วย สามร้อยสามสิบหก เท่ากับ หกร้อยหกสิบสี่ ดังนั้น ราคาสินค้าที่พิมพ์ซื้อไป เท่ากับ หกร้อยหกสิบสี่ บาท จากนั้นก็หาผลต่างของราคาสินค้าทั้งหมดกับราคาที่โกนหนวด คือ หกร้อยหกสิบสี่ ลบด้วย สามร้อยเก้าสิบเก้า เท่ากับ สองร้อยหกสิบห้า ดังนั้น ราคาลูกประคบร้อน เท่ากับ สองร้อยหกสิบห้า บาท แสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้อง ได้ของมาแล้วค่ะ
ขอบใจมากจะพิมพ์ ท็อป ลูกเอาเงินไปพร้อมแล้วใช่ไหม ครับ ผมไปเชียงใหม่สองสัปดาห์ น่าจะใช้ประมาณ สามพันห้าร้อย บาท เตรียมไปเท่านี้ น่าจะพอนะครับ
แบบนี้ใช้วันละเท่าไหร่นะ เอ ท็อปจะใช้เงินวันละเท่าไหร่คะน้องๆ ท็อปไปเชียงใหม่สองสัปดาห์นำเงินไปใช้ สามพันห้าร้อย บาท ท็อปจะใช้เงินเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือท็อปไปเชียงใหม่สองสัปดาห์นำเงินไปใช้ สามพันห้าร้อย บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือท็อปจะใช้เงินเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ จากบาร์โมเดลนี้สามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ เริ่มจากหาจำนวนวันที่ท็อปไปเชียงใหม่ นั่นคือท็อปไปเชียงใหม่สองสัปดาห์ หนึ่งสัปดาห์มีเจ็ดวัน ท็อปไปเชียงใหม่ สองคูณเจ็ด เท่ากับ สิบสี่ วัน จากบาร์โมเดล เราสามารถหาจำนวนเงินเฉลี่ยต่อวันได้ดังนี้ ท็อปนำเงินไปใช้ สามพันห้าร้อย บาท ไปเชียงใหม่ สิบสี่ วัน ท็อปจะใช้เงินเฉลี่ยวันละ สามพันห้าร้อย หารด้วย สิบสี่ เท่ากับ สองร้อยห้าสิบ บาท ดังนั้น ท็อปจะใช้เงินเฉลี่ยวันละ สองร้อยห้าสิบ บาท จากนั้นเราก็มาตรวจสอบคำตอบ โดยการหาผลหารของจำนวนเงินทั้งหมดที่ท็อปนำไปเชียงใหม่ กับจำนวนเงินเฉลี่ยต่อวัน คือ สามพันห้าร้อย หารด้วย สองร้อยห้าสิบ เท่ากับ สิบสี่ ดังนั้น ท็อปใช้เงินได้เป็นเวลา สิบสี่ วัน จากนั้นก็เทียบจำนวนวันต่อสัปดาห์ ได้เป็น เจ็ด วันเท่ากับ หนึ่ง สัปดาห์ ถ้าท็อปไปเชียงใหม่ สิบสี่ วัน แสดงว่า สิบสี่ คูณ หนึ่ง หารด้วย เจ็ด เท่ากับ สอง สัปดาห์ แสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้อง
วันละสองร้อยห้าสิบบาทไงล่ะ จะพอเหรอลูก พ่อมีอยู่ ห้าพันห้าร้อยสามสิบ บาท ท็อปเอาไปเผื่อไว้ก่อนนะ ขอบคุณครับพ่อ
เอ ท็อปไปเชียงใหม่ สิบสี่ วัน ตอนแรก ท็อปมีเงินอยู่ สามพันห้าร้อย บาท พ่อให้เงินเพิ่มอีก ห้าพันห้าร้อยสามสิบ บาท ตอนนี้ท็อปจะใช้เงินเฉลี่ยวันละเท่าไหร่คะน้องๆ สิ่งที่โจทย์กำหนดคือ ท็อปไปเชียงใหม่ สิบสี่ วัน ตอนแรก ท็อปมีเงินอยู่ สามพันห้าร้อย บาท พ่อให้เงินเพิ่มอีก ห้าพันห้าร้อยสามสิบ บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือตอนนี้ท็อปจะใช้เงินเฉลี่ยวันละเท่าไหร่ จากบาร์โมเดลสามารถแสดงวิธีทำได้ดังนี้ เริ่มจากหาจำนวนเงินทั้งหมดก่อน นั่นคือ พ่อให้เงินเพิ่มอีก ห้าพันห้าร้อยสามสิบ บาท รวมแล้วท็อปมีเงินทั้งหมด สามพันห้าร้อย บวก ห้าพันห้าร้อยสามสิบ เท่ากับ เก้าพันสามสิบ บาท จากบาร์โมเดล เราสามารถหาจำนวนเงินเฉลี่ยต่อวันได้ดังนี้ ท็อปมีเงินทั้งหมด เก้าพันสามสิบ บาท ท็อปไปเชียงใหม่ สิบสี่ วัน ท็อปจะใช้เงินเฉลี่ยวันละ เก้
พันสามสิบ หารด้วย สิบสี่ เท่ากับ หกร้อยสี่สิบห้า บาท ดังนั้นตอนนี้ท็อปจะใช้เงินเฉลี่ยวันละ หกร้อยสี่สิบห้า บาท จากนั้นก็ตรวจสอบคำตอบ โดยการหาผลคูณของจำนวนเงินเฉลี่ยต่อวันกับจำนวนวันที่ไปเชียงใหม่ นั่นคือ หกร้อยสี่สิบห้า คูณ สิบสี่ เท่ากับ เก้าพันสามสิบ ดังนั้นท็อปมีเงินทั้งหมด เก้าพันสามสิบ บาท จากนั้นก็หาผลต่างของจำนวนเงินทั้งหมด กับจำนวนเงินที่ท็อปมีอยู่เดิม ได้เป็น เก้าพันสามสิบ ลบด้วย สามพันห้าร้อย เท่ากับ ห้าพันห้าร้อยสามสิบ ดังนั้นจำนวนเงินที่พ่อให้เพิ่มมา เท่ากับ ห้าพันห้าร้อยสามสิบ บาท แสดง
ถ้าอย่างนั้นผมไปแล้วนะครับ
เดินทางปลอดภัยนะ
พิมพ์ เดี๋ยวพ่อต้องไปกดเงินที่ตู้ เอ ที เอ็ม ก่อนนะ
เกิดอะไรขึ้นเหรอคะ
ก็ตอนแรกพ่อมีเงินในธนาคาร หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาท เมื่อวันก่อนพ่อซื้อที่ดิน สามสิบหก ตารางวา ตารางวาละ สองหมื่นเก้าพัน บาท ตอนนี้พ่อมีเงินเหลือในธนาคารอยู่
สิ่งที่โจทย์กำหนดคือพ่อมีเงินในธนาคาร หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาท พ่อซื้อที่ดิน สามสิบหก ตารางวา ตารางวาละ สองหมื่นเก้าพัน บาท สิ่งที่โจทย์ถามคือพ่อมีเงินเหลืออยู่ในธนาคารเท่าไหร่ จากบาร์โมเดลจะเห็นว่าเราต้องหาจำนวนเงินที่พ่อซื้อที่ดินทั้งหมดก่อน นั่นคือพ่อซื้อที่ดิน สามสิบหก ตารางวา ตารางวาละ สองหมื่นเก้าพัน บาท พ่อซื้อที่ดินทั้งหมดราคา สามสิบหก คูณ สองหมื่นเก้าพัน เท่ากับ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาท เราก็จะได้บาร์โมเดลเป็นแบบนี้ จากนั้นก็หาจำนวนเงินที่เหลืออยู่ในธนาคารดังนี้ พ่อมีเงินในธนาคาร หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น บาท พ่อซื้อที่ดินทั้งหมดราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาท พ่อมีเงินเหลืออยู่ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น ลบด้วย หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน เท่ากับ สองแสนสามหมื่นหกพัน บาท ดังนั้นพ่อมีเงินเหลืออยู่ในธนาคาร สองแสนสามหมื่นหกพัน บาท
จากนั้นก็ตรวจสอบคำตอบ โดยหาผลต่างของจำนวนเงินทั้งหมดในธนาคาร กับจำนวนเงินที่เหลืออยู่ในธนาคาร นั่นคือ หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น ลบด้วย สองแสนสามหมื่นหกพัน เท่ากับ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน ดังนั้นพ่อซื้อที่ดินทั้งหมดราคา หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาท จากนั้นก็หาผลหารของราคาที่ดินทั้งหมดกับราคาต่อตารางวาได้เป็น หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน หารด้วย สองหมื่นเก้าพัน เท่ากับ สามสิบหก ดังนั้นพ่อซื้อที่ดิน สามสิบหก ตารางวา แสดงว่าคำตอบที่หาได้ถูกต้อง ตารางวาละ สองหมื่นเก้าพัน บาท คูณ พ่อซื้อที่ดิน สามสิบหก ตารางวา นำตัวคูณไปคูณตัวตั้งทีละหลัก เริ่มจากหลักหน่วย นำหก ไปคูณ สองหมื่นเก้าพัน ได้เป็น หก คูณศูนย์ได้ศูนย์ หก คูณศูนย์ได้ศูนย์ หก คูณศูนย์ได้ศูนย์ หก คูณเก้าได้ห้าสิบสี่ ใส่สี่ทดห้า หก คูณสองได้สิบสอง รวมกับที่ทดไว้อีกห้าเป็นสิบเจ็ด ดังนั้น หก คูณ สองหมื่นเก้าพัน เท่ากับ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน จากนั้นคูณในหลักสิบ นำสามในหลักสิบหรือสามสิบ ไปคูณ สองหมื่นเก้าพัน ใส่ศูนย์ในหลักหน่วย สามคูณศูนย์ได้ศูนย์ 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 สามคูณเก้าได้ยี่สิบเจ็ด ใส่เจ็ดทดสอง สามคูณสองได้หก รวมกับที่ทดไว้อีกสองเป็นแปด ดังนั้น สามสิบ คูณสองหมื่นเก้าพัน เท่ากับ แปดแสนเจ็ดหมื่น จากนั้นนำผลคูณที่ได้ทั้งหมดมาบวกกันได้เป็น ศูนย์บวกศูนย์ได้ศูนย์ทั้งหมด สี่บวกศูนย์ได้สี่ เจ็ดบวกเจ็ดได้สิบสี่ ใส่สี่ทดหนึ่ง หนึ่งบวกแปดได้เก้ารวมกับที่ทดไว้อีกหนึ่งเป็นสิบ ดังนั้นจึงได้ผลลัพธ์เท่ากับ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน ราคาที่ดินทั้งหมดเท่ากับ หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาท นำเงินในธนาคารตอนแรก หนึ่งล้านสองแสนแปดหมื่น ลบด้วยราคาที่ดิน หนึ่งล้านสี่หมื่นสี่พัน บาท ศูนย์ลบด้วยศูนย์ได้ศูนย์
ศูนย์ลบด้วยศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบด้วยศูนย์ได้ศูนย์ ศูนย์ลบด้วยสี่ไม่ได้ จึงกระจายแปดสิบมาหนึ่งสิบเหลือเจ็ดสิบ สิบลบด้วยสี่ได้หก เจ็ดลบด้วยสี่ได้สาม สองลบด้วยศูนย์ได้สอง หนึ่งลบด้วยหนึ่งได้ศูนย์ พ่อต้องมีเงินเหลืออยู่ในธนาคาร สองแสนสามหมื่นหกพัน บาท ก็ต้องเหลืออยู่ สองแสนสามหมื่นหกพัน บาทใช่ไหมคะ
เอ๊ะ จริงด้วย ถ้าอย่างนั้นก็ถูกต้องแล้วล่ะ เรากลับบ้านกันดีกว่า
เอาละค่ะน้องๆ เราไปฝึกเขียนประโยคสัญลักษณ์ด้วยกิจกรรมกล่องหรรษากันเลยนะคะ คลิกที่ปุ่มกิจกรรมได้เลย
น้องๆ พิจารณาโจทย์ปัญหาต่อไปนี้ แล้วคลิกเลือกตัวเลขและเครื่องหมายใส่ลงในช่องว่างให้ถูกต้อง ข้อหนึ่ง แม่มีเงินหนึ่งร้อยบาท ซื้อของไปห้าสิบบาท พ่อให้เงินแม่อีกสองร้อยบาท แม่มีเงินเท่าไหร่ ถูกต้องค่ะ เป็นอย่างไรบ้างคะน้องๆ การแก้โจทย์ปัญหาระคนไม่ยากเลยใช่ไหมเอ่ย พี่จะสรุปให้นะคะ การแก้โจทย์ปัญหามีอยู่สี่ขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ขั้นทำความเข้าใจปัญหา หรือวิเคราะห์ปัญหา สอง ขั้นวางแผนแก้ปัญหา สาม ขั้นดำเนินการแก้ปัญหา สี่ ขั้นตรวจสอบ
เวลาของวันนี้หมดลงซะแล้วค่ะ แต่ไม่เป็นไรนะคะ ครั้งหน้าเราจะกลับมาสนุกกับโจทย์ปัญหาระคนกันอีก วันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ